จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่สองร้อยสิบเจ็ด บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น แม้ว่าสายฟ้าโลหิตจะปรากฏขึ้นที่กระชั้น แต่ก็มีเพียงจำนวนน้อยนิดเท่านั้นที่ฟาดลงมาอย่างพื้นดิน อย่างไรก็ตาม หากบินสูงเกินไป ถึงถูกสายฟ้าโลหิตตรวจจับได้ก็คงต้องพบปัญหาแน่ หลัวซิวไม่ได้กลัวฟ้าผ่า ตอนที่เขาฝึกวิชาเทพเต่ามรกต บางครั้งก็ต้องดึงดูดสายฟ้าเข้าสู่ร่างกาย แต่สายฟ้าโลหิตชนิดนี้แตกต่างจากสายฟ้าธรรมดาหลายเท่า ไม่รู้ว่าตนเองจะรับมือได้หรือไม่ฮวาเฉิงเย่ พาหลัวซิวเดินทางอยู่ข้างในเป็นเวลาสามวัน เส้นทางค่อนข้างปลอดภัย แต่ฮวาเฉิงเย่ก็ยังคงระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา หลัวซิว แทบไม่ได้พูดตลอดทาง เพียงแต่ในยามพักก็แกล้งหยอกล้อฮวาเฉิงเย่บ้างเท่านั้น พี่เฉิงเย่ ข้าจะเริ่มหลอมยาพิศวงระดับกลาง หากท่านพบเห็นสมุนไพรที่ใช้ได้ ช่วยเก็บไปข้าด้วยนะ หลัวซิวกล่าวขึ้น ย่อมได้ เจ้าจะมาเติบโตเร็วจริงๆฮวาเฉิงเย่พยักหน้าตอบ ตลอดหลายวันที่ผ่านมา หลัวซิวได้ฉวยโอกาสนับครั้งไม่ถ้วน ถ้าไม่โดนหลัวซิวลูบไล้ใบหน้า ก็ต้องถูกบีบต้นขาเป็นระยะ บางครั้งยังตั้งใจเดินมาชนตะโพกกลมกลึงของนางอีก ขณะนี้ทั้งสองเพิ่งจะหยุดพักเสร็จและเดินต่อไปได้ไม่กี่ก้าว พื้นดินก็สั่นสะเทือน ก้อนหินขนาดใหญ่จำนวนมากวิ่งตกลงมาจากยอดเขาสูง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยสายฟ้าสีแดงคู่ใหญ่ เสียงฟ้าร้องกึกก้อง สภาพการข้างหน้าน่าสะพรึงกลัวมาก หลัวซิว เงยหน้าขึ้นมอง เห็นสายฟ้าสีแดงรอบด้านกำลังผ่าลงมาที่ยอดเขาสูงอย่างบ้าคลั่ง นั่นคือสาเหตุที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนในเวลานี้ มีอสูรสายฟ้าตัวหนึ่งกำลังกลืนกินสายฟ้าโลหิตอยู่ ว่าเฉิงเย่มองดูสายฟ้าที่แวบวับอยู่บนท้องฟ้าด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด ทะเลภูเขาอันมืดครึ้มถูกลำแสงสีโลหิตส่องสว่างน่าหวาดกลัว เสียงครืนครานและแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นไม่ขาดสาย ถ้าเป็นคนอ่อนๆคงหมดสติไปนานแล้ว มาแล้วรีบหนีเร็วว่าเฉิงเย่ ร้องอุทานด้วยความตื่นตระหนกทันใดนั้นลำแสงสีแดงก็พุ่งมาจากท้องฟ้าหลัวซิวรู้สึกว่าร่างของตัวเองถูกมวลพลังอ่อนโยนผลักให้ลอยไปไกล สายฟ้าสีแดง บนท้องฟ้าหายไป สิ่งที่พุ่งลงมากลับเป็นอสูรสวมเสื้อเกราะสีแดงขนาดใหญ่ ด้านหลังยังมีอสูรร่างเล็กกว่าสวมเสื้อเกราะสีแดงอีกตัวหนึ่ง อสูรเกราะแดงทั้งสองตัว มีรูปร่างชวนขวัญผวา ทั่วร่างปกคลุมด้วยเกราะสีแดงแวบวับเป็นระยะ เจ้าตัวที่มีรูปร่างสูงใหญ่มีความสูงเท่ากับมนุษย์สามคนต่อกัน ส่วนเจ้าตัวที่มีร่างเล็กกว่าก็ยังสูงกว่าหลัวซิวถึงสองช่วงศีรษะ หลัวซิวถูกพลังของฮวาจิงเย่ผลักให้ลอยกระเด็นไปไกล ส่วนบริเวณที่ฮวาจิงเย่ยืนอยู่ก็เต็มไปด้วยประกายสายฟ้าสีแดงสด ประกายสายฟ้าเหล่านั้นรวมตัวกันเป็นค่ายกล หลัวซิว อาศัยความรู้เรื่องค่ายกลที่ได้จากสี่ปรมาจารย์สำนักเทพยุทธ์ ก็ดูออกว่ามันคือค่ายกลประเภทปิดผนึก ฮวาจิงเย่ตกอยู่ในอันตราย ขณะที่หลัวซิวกำลังพุ่งเข้าไปช่วยเหลือฮวาจิงเย่ก็แค่เสียงในลำคอ นางเพียงกระทืบเท้าเบาๆ พื้นดินก็สั่นสะเทือนเกิดเป็นรอยแยกแตกร้าว โดยแตกร้าวจากจุดที่นางยืนกระจายไปทั่วทุกทิศทุกทางหลังจากนั้น ค่ายกลที่ก่อตัวจากสายฟ้าก็สลายไป เจ้าไปจัดการมนุษย์นั่นส่วนหญิงสาวผู้นี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง อสูรเสื้อเกราะแดงร่างใหญ่ คว้าอสูรเกราะแดงตัวเล็กแล้วโยนไปทางหลัวซิวหน้าตาเฉยอ้าเฮ้ยหลัวซิว ร้องมาพลางกระโดดหลบ <laughs> อสูรเกราะแดงตัวเล็กหัวเราะชอบใจ สายฟ้าสีแดงแรบประปาบออกมาจากร่างของมันฮวาเฉิงเย่ เห็นจากนั้นก็ผิวกายแผ่วเบา ฝ่ามือหนึ่งฟาดใส่อสูรเกราะแดงตัวเล็ก แต่ก็ถูกอสูรเสื้อเกราะแดงตัวใหญ่โบกมือปล่อยสายฟ้าสีแดงสกัดไว้เสียก่อน หลัวซิวระวังตัวด้วยอย่าประมาท สายฟ้าโลหิตของมันนั้นเด็ดขาดเลยนะฮวาเฉิงเย่ร้องกำชับตอนนี้ นางถูกอสูรเสื้อเกราะแดงร่างใหญ่ โจมตีด้วยสายฟ้าโลหิตอย่างบ้าคลั่งฮวาเฉิงเย่ทำได้เพียงป้องกันตัว สายฟ้าชนิดนี้โจมตีเร็วมากทั้งยังแข็งแกร่ง ทุกครั้งที่นางรับมือก็มีคลื่นพลังระเบิดออกมา เห็นได้ชัดว่าพลังนั้นไม่ธรรมดาเลย หลัวซิวแน่ใจว่า อสูรเสื้อเกราะแดงทั้งสองตัวนี้คงเป็นพ่อลูกกัน อสูรเสื้อเกราะแดงร่างใหญ่ คงมีพลังทัดเทียมกับฮวาเฉิงเย่ ส่วนอสูรร่างเล็กยังไม่ทราบระดับพลังแน่ชัด ข้าไม่ได้กินเนื้อมนุษย์มานานแล้ว ว่ากันว่าถ้ากินเนื้อมนุษย์ดูดเลือดมนุษย์ ก็จะทำให้เรายิ่งแข็งแกร่งขึ้น อสูรเสื้อเกราะแดงตัวลูกยืนอยู่ตรงหน้าหลัวซิวพร้อมหัวเราะอย่างชั่วร้ายและเสียงแหบแห้ง หลัวซิว เรียกดาบมังกรเขียวพิฆาตมารออกมาพลางหัวเราะเยาะ อย่าฝันเลยว่าจะกินข้า เพราะเจ้ามันจะดูถูกมนุษย์เกินไปแล้ว เสียงของเขา เพิ่งจะขาดคำ สายฟ้าโลหิตนับสิบสายก็พุ่งออกมาจากร่างของอสูรเสื้อเกราะแดงตัวเล็กราวกับลูกธนูเลือดนับสิบดอกพุ่งเข้าใส่ในพริบตา ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหลัวซิวเลยฟาดฝ่ามือออกไป คลื่นพลังจากฝ่ามืออันหนักหน่วงระเบิดออกเป็นแรงสั่นสะเทือนสลายสายฟ้าสีแดงที่อสูรตัวเล็กปล่อยมาจนหมดสิ้น หลัวซิวไม่แน่ใจว่าเจ้าพวกนี้เป็นอสูรสายฟ้าหรือไม่ ร่างกายเหมือนมนุษย์ซ้ำยังพูดได้ และมีชีวิตอยู่ด้วยการกินสายฟ้าในทะเลภูเขาสายฟ้าโลหิตแห่งนี้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือพลังของพวกมันแข็งแกร่งยิ่งนัก ลำพังอสูรตัวพ่อตัวเดียวก็มีพลังทัดเทียมกับฮวาเฉิงเย่แล้ว อสูรเสื้อเกราะแดงตัวเล็กหยุดชะงักด้วยความตกตะลึง มันไม่คิดว่ามนุษย์ผู้ที่ดูอ่อนแอจะแข็งแกร่งแต่เพียงนี้ แรงสั่นสะเทือนอันทรงพลังนั้นไม่เพียงแต่ทำลายการโจมตีของมันได้ ยังทำให้พลังในร่างกายมันปั่นป่วนไปหมดอีกด้วย หลัวซิว เจ้ารับมือกับอสูรตัวเล็กนั้นได้หรือไม่ ข้าจะเอาตัวใหญ่ให้ออกไปจากที่นี่ เกรงว่าเจ้าจะรับลูกหลงไปแน่ หัวเฉิงเย่ร้องถามผ่านจิตอย่างรู้ ข้ารับมือได้ แล้วท่านล่ะหลัวซิวถามกลับไป เจ้าผู้นี้แม้จะเป็นอสูรกายสายฟ้า ที่กลายพันธุ์จนเกือบเหมือนมนุษย์ แต่ก็ยังมีสติปัญญาที่โง่เขลาอยู่ดี ว่าเฉิงเย่ฟาดฝ่ามือออกไป ลักษณะดูเหมือนอ่อนแรงไร้พิษสงแต่ทว่าพลังที่ระเบิดออกมามันกลับทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนภูเขาโยกคลอน หน้าอกของอสูรเสื้อเกราะแดงตัวใหญ่ ถูกพลังฝ่ามืออันรุนแรงกระแทกเข้าทำให้สายฟ้าสีแดงแตกกระจายออกมา อสูรเสื้อเกราะแดงระเบิดเสียงคำรามด้วยความโกรธจัด มันฟาดฝ่ามือทั้งสองข้างใส่ฮวาเฉิงเย่อย่างสเปะสปะ แม้ฝ่ามืออสูรจะเคลื่อนไหวรวดเร็วแต่กลับไร้แบบแผนฮวาเฉิงเย่ผู้มีวรยุทธ์สูงส่งจึงหลบหลีกได้อย่างง่ายดาย ขณะเดียวกัน ก็ถอยห่างไปจากพื้นที่นั้นเพื่อจะได้ต่อสู้อย่างเต็มที่ อสูรเสื้อเกราะแดงดูร้อนรน ไม่นานก็ถูกฮวาเฉิงเย่ยั่วยุให้ขาดสติ ฟาดฝ่ามือทั้งสองไปอย่างไร้ทิศทาง พ่นสายฟ้าสีแดงออกมาจากปาก ไล่ตามฮวาเฉิงเย่ออกห่างจากพื้นที่นั้นไปอย่างรวดเร็ว ขณะนี้ หลัวซิว รู้ได้ว่าอสูรเสื้อเกราะเหล่านี้คืออสูรสายฟ้า ที่ผ่านการกลายพันธุ์ สามารถยืนสองขาเหมือนมนุษย์และพูดได้ แต่ก็โง่เขลาจริงๆรู้แต่ใช้พละกำลังโจมตีศัตรูเท่านั้น แต่พลังของมันก็แข็งแกร่งโดยแท้ โดยเฉพาะแผ่นเกราะสีแดงเหล่านั้น หลัวซิวแทบจะโดนฟันแค่ครั้งเดียวแต่ก็เพียงทำให้อสูรเกราะแดงตัวเล็กคำรามด้วยความโกรธเท่านั้น ต้องรู้ว่าหากเป็นศัสตราวุธชั้นสูงทั่วไป ถูกดาบเขาฟันเข้าก็ต้องเสียหายอย่างแน่นอน เสื้อเกราะของอสูรพวกนี้สามารถลดทอนพลังการโจมตีได้ที่เยี่ยม ตัวมันเองไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแค่มีพลังพิเศษชนิดหนึ่งเกาะติดอยู่ เวลาเจ้าฟันลงไปพลังนั้นจะดูดซับพลังส่วนใหญ่จากดาบของเจ้าอาวุธต่างๆจึงทำอะไรมันได้ไม่มากนัก หลงซิวอี้กล่าวขึ้น เมื่อได้ยินหลงซิวอี้พูดเช่นนั้นหลัวซิวจึงเก็บดาบมังกรเขียวพิฆาตมาร อสูรเสื้อเกราะแดงตัวเล็กประหลาดใจเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะออกมา <laughs> อาวุธของผมมนุษย์ย่อมใช้กับข้ามาได้พ้น นึกมาถึงว่าเจ้าฉลาดเหมือนกันนี่ พูดพลาง กำปั้นที่ปกคลุมด้วยเกล็ดสีแดงก็พุ่งใส่หลัวซิวราวกับหาฝน กำปั้นเหล่านั้นเต็มไปด้วยพลังสายฟ้าที่เกรี้ยวกราด เมื่อกระแทกไปแล้วยังเกิดการระเบิดของสายฟ้าตามมาติดๆ แต่หลัวซิว ก็ได้ฉากหลบออกมารักษาระยะห่าง หากอยู่ใกล้แม้หลบทันก็อาจได้รับลูกหลง จากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเหล่านั้นอยู่ดี อสูรตัวนี้มันคิดว่าตัวเองฉลาดนักหรือ หลัวซิว อดที่สบถในใจไม่ได้ แม้เจ้าอสูรเกราะแดงตัวเล็กจะโจมตีใส่รุนแรง แต่กลับไม่มีความระมัดระวัง แม้หลัวซิวจะอยู่ไกล มันก็ยังรัวกำปั้นทุบพื้นดินสุดกำลังด้วยหวังจะข่มขวัญศัตรู หลัวซิว ประวิงเวลากับอสูรเกราะแดงตัวเล็ก ทั้งหาโอกาสและทำความเข้าใจวิธีการโจมตีของมัน หากผู้ใดเคยต่อสู้กับอสูรสายฟ้าที่มีสติปัญญาที่ต่ำต้อยมาก่อน ก็ต้องยอมรับว่ามันแข็งแกร่งอย่างแท้จริง แต่หลัวซิวเป็นมนุษย์ เข้าใจวรยุทธ์หลากหลาย วรยุทธ์เหล่านั้นมีไว้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆเพื่อต่อกรกับศัตรู แม้พลังของตัวจะไม่แข็งแกร่งนัก แต่ในหลายกรณี ก็สามารถใช้วรยุทธ์ประจำตัวจัดการคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าได้ เจ้าตัวนี้ก็น่าจะกระดูกเหมือนกันสินะ หลัวซิวรวบรวมปราณแท้เฉียนคุน ไว้ที่ฝ่ามือก่อนจะตวัดมือออกไปข้างหน้า คว้าจับฝ่ามือสีแดงหนาใหญ่ที่ฟาดลงมาราวกับความอสูรและบีบแน่น เสียงระเบิดดังสนั่น หลัวซิวเพิ่งจับข้อมือของเจ้าอสูรสายฟ้าปิดกั้นกระแสพลังที่ไหลผ่านแขนของมัน ทำให้พลังอนุดันไม่สามารถระบายออกมา มวลพลังเหล่านั้นจึงระเบิดอยู่ภายในแขนของมันเอง อสูรเสื้อเกราะแดงตัวเล็กคำรามด้วยความโกรธแค้น แขนข้างนั้นของมันถูกพลังระเบิดตัวเองระเบิดขาด เกล็ดสีแดงร่วงกระจายโลหิตไหลนองเต็มพื้นดิน สุดท้ายเจ้าของมันก็โง่เกินไปแล้ว หลัวซิว เยาะเย้ยมันขยับเท้าก้าวไปหาก้างก้าว ขณะที่อสูรเสื้อเกราะแดงตัวเล็กกำลังเดือดดาลก็คำรามพุ่งหมัดใส่หลัวซิวทันที หลัวซิว สวนกลับด้วยฝ่ามือหมัดและฝ่ามือปะทะกันอย่างหนักหน่วงทันใดนั้น พื้นดินก็เกิดรอยแยกร้าวเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วทะเลภูเขาทันที หลัวซิว กระอักเลือดออกมาเป็นสายร่างกายถูกกันแรงปะทะลอยกระเด็นออกไปต้องยอมรับว่าพลังอันแข็งแกร่งที่แปรรูปมาจากสายฟ้าโลหิตเหล่านี้ ของเจ้าอสูรเสื้อเกราะแดงเล็กนั้น มีความน่ากลัวไม่ใช่เล่น แต่อย่างไรก็ตาม ฝ่ามือที่หลัวซิวฟาดออกไปมันก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน หลังจากที่เขาล้มลงกับพื้นก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนด้วยความหวาดกลัว ของเจ้าอสูรผู้เป็นคู่ต่อสู้ แขนของมันห้อยต่องแต่งอยู่ที่ไหล่เพราะกระดูกข้างในหายไปหมดแล้วนี่คือ วิชาฝ่ามือ มารละลายกระดูกกระบวนท่าหนึ่งฝ่ามือละลายกระดูกของหลัวซิวเพิ่งใช้วิชามารอันน่ากลัวนี้ด้วยการรวบรวมพลังทั้งหมดโจมตีกระดูกแขนที่แข็งแกร่งของอสูรเสื้อเกราะแดงตัวเล็กให้สลายไป ตอนนี้ อสูรเสื้อแดงเกราะแดงเล็กสูญเสียแขนทั้งสองข้างไปแล้ว แต่ไม่สามารถพ่นสายฟ้าสีแดงเลือดออกมาจากปากได้ ด้วยความโกรธแค้น มันจะพ่นสายฟ้าแดงใส่หลัวซิวอย่างบ้าคลั่ง สายฟ้าสายแล้วสายเล่า ผ่าผ่านลงกับทบพื้นดินจนเกิดหลุมลึกขนาดใหญ่หลายหลุม ตอนนี้ หลัวซิวสามารถหลบหลีกการโจมตีของอสูรเสื้อเกราะแดงได้อย่างง่ายดาย ในไม่กี่ก้าวที่เขาขยับตัวและใช้ฝ่ามือสองข้างของกระหน่ำฟาดลงบนเกราะแข็งๆของอสูรเสื้อเกราะแดงอย่างแรง อานุภาพของฝ่ามือละลายกระดูก มีความสามารถพิเศษที่สามารถทะลุผ่านพลังงานบนเกราะเข้าสู่ร่างกายอสูรเสื้อเกราะแดงไปทำลายของแข็งที่ซ่อนอยู่ภายในได้ ฮึ ถ้าพระเจ้าอยู่เงียบบนยอดเขานั้น ก็คงไม่ต้องมาพบจุดจบเช่นนี้ในวันนี้ เดี๋ยวเจ้าตัวใหญ่นั้นก็ตามไปอยู่กับเจ้าในปรโลกไปนานแล้ว ดาบมังกรเขียวไม่คาดมาปรากฏขึ้นในมือ เพียงแค่หลัวซิวเงื้อดาบเข้าเท่านั้น พื้นดินก็เกิดการสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น พลังมังกรอันแข็งแกร่งถูกเขาล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวดาบแล้วฟันลงไปอย่างสุดกำลัง อ้า อสูรเสื้อเกราะแดงส่งเสียงมาร้องโหยหวนหน้าสยดสยอง พื้นดินสั่นสะเทือนเป็นระลอกหลัวซิวแกว่งดาบฟันลงไปทันทีศีรษะกับร่างของอสูรเสื้อเกราะแดงก็ขาดออกจากกัน หลังจากโค่นอสูรเสื้อเกราะแดงได้สำเร็จ ในขณะที่หลัวซิวกำลังปาดเหงื่อจู่ๆก็เห็นแสงสีแดงจ้าพวยพุ่งออกมาจากคอของอสูรเสื้อเกราะแดง มีวัตถุทรงกลมกลิ้งออกมาจากคอที่ขาดของมัน ผสมกับเลือดที่พุ่งทะลักอย่างบ้าคลั่ง แสงสีแดงค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆ หลัวซิวมองตาเดียวก็รู้ว่านี่คือผลึกที่อัดแน่นด้วยสายฟ้าแดงมหาศาลนี่มันของดีนี่นาหลัวซิวยื่นมือไปคว้าไว้เขารู้สึกได้ว่าผลึกทรงกลมสีแดงนั้นสั่นเบาๆ มันปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ทำให้คนทั้งเจ็บและชาออกมา เจ้าสิ่งนี้ ได้ช่วยเสริมพลังปราณแท้มังกรครามของข้าได้หลัวซิวดีใจไปอย่างยิ่ง อีกที่หนึ่งซึ่งไกลออกไปก็อึกกระทึกคึกโครมไม่น้อยหลัวซิวเห็นว่ามีภูเขาหลายลูกหายไป การต่อสู้ระหว่างฮวาเฉิงเย่กับอสูรเสื้อเกราะแดงตัวใหญ่ยังไม่จบสิ้น ได้ยินเสียงคำรามดังมาจากด้วยความเกรี้ยวกราด ดังมาจากระยะไกลหลัวซิวรู้ว่าฮวาเฉิงเย่กำลังเป็นฝ่ายได้เปรียบ อสูรเสื้อยักษ์เกราะแดงเลยโมโหใหญ่ ตอนนี้เขายังไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะเกรงว่าจะเป็นภาระให้กับฮวาเฉิงเย่ ไม่นานนัก บริเวณโดยรอบตรงนั้นก็กลับเข้าสู่ความสงบ หลังจากหลัวซิวรออยู่สักพักก็เห็นฮวาเฉิงเย่ แหวกอากาศมาจากที่ไกลๆฮวาเฉิงเย่เห็นว่าหลัวซิวปลอดภัยก็โล่งอก หลัวซิว พอเห็นหลอดกลับมาก็โล่งใจเช่นกันทั้งคู่มองสบตากันแล้วยิ้ม ในแววตาบ่งบอกถึงความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน ถือว่าเจ้ามีหัวจิตหัวใจอยู่บ้างนะที่รู้จักเป็นห่วงข้าฮวาเฉิงเย่ตบที่หน้าอกของหลัวซิวเบาๆแล้วยื่นลูกแก้วสีแดงเลือดขนาดใหญ่ให้หลัวซิว หลัวซิวมองแสงสีแดงฉานที่แผ่มาจากลูกแก้ว รับมันมาไว้ในมือพร้อมกับยิ้มแล้วว่าท่านเป็นพี่สาวที่แสนดีของข้า มีหรือ ข้าจะเป็นห่วงท่านขอบคุณนะ นี่คือลูกแก้วสายฟ้าเลือด เจ้าตัวเล็กนั้นน่าจะได้ลูกแก้วมาด้วยใช่หรือไม่ เจ้าผนึกพลังสายฟ้าสิ่งนี้ได้ช่วยเสริมสร้างพลังสายฟ้าให้เจ้าได้ ฮวาเฉิงเย่ พูดพลางยิ้มอย่างอ่อนหวาน จากนั้นนางก็ไปเก็บชิ้นส่วนเสื้อเกราะแดงของพวกนั้นขึ้นมา หลัวซิวก็ถามว่า ท่านจะเก็บชิ้นส่วนเสื้อเกราะพวกนี้ไปทำอะไร ฮวาเฉิงเย่ถอดชิ้นส่วนเสื้อเกราะจากร่างอสูรเสื้อเกราะแดงออกจนหมด ก่อนที่นางจะตอบว่า ชิ้นส่วนเสื้อเกราะพวกนี้ไม่เลว ข้าจะไปให้เมงเอ๋อช่วยหลอมนำเสื้อเกราะ ไปกันเถอะ เมื่อกี้ ที่นี่เสียงอึกทึกดังมาก บางทีอสูรสายฟ้าที่เก่งกาจมากมาย อาจกำลังจะมาทางนี้ ถ้าเจอเป็นกลุ่มใหญ่เราคงอันตรายฮวาเฉิงเย่จับมือหลัวซิวแล้ววิ่งไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งพ้นจากสมรภูมิที่สู้รบกันเมื่อสักครู่จึงชะลอความเร็วลง ระหว่างทางหลัวซิวสังเกตได้ว่าฮวาเฉิงเย่มีสีหน้าที่ผิดปกติ สีหน้าของนางซีดเซียวมาก และขมวดคิ้วอยู่ตลอดเวลา เหมือนกำลังทนต่อความเจ็บปวดอยู่ ทันใดนั้น โอ๊ยฮวาเฉิงเย่ร้องเสียงอ่อน เอามือกุมหน้าอกแล้วล้มลงกับพื้น ใบหน้าสวยงามซีดเซียว สีหน้าเต็มด้วยความเจ็บปวด หลัวซิวสังเกตได้ว่าฮวาเฉิงเย่แปลกแปลกไปตั้งแต่เมื่อครู่แล้ว แต่ไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงถึงขั้นที่ทำให้ผู้ที่แข็งแกร่งระดับนางล้มลงได้ เป็นอะไรไป หลัวซิวรีบถามขึ้นทันที เขาร้อนใจจนทำอะไรไม่ถูก เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮวาเฉิงเย่ข้า ข้าว่าข้าโดนพิษฮวาเฉิงเย่กัดฟันพูดด้วยเสียงอ่อนแรง ไม่นานหลัวซิวที่กำลังตื่นตระหนกก็สงบสติหล่นลงได้จากนั้นเขารีบร้อนไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ท่าทางกระวนกระวายของหลัวซิวเมื่อสักครู่ฮวาเฉิงเย่เห็นก็รู้สึกอบอุ่นใจ หลัวซิวจึงดึงแขนนวลของฮวาเฉิงเย่คลุมที่อกออก เห็นว่าบริเวณอกของนางมีปราณทมิฬพวยพุ่งขึ้นมา นี่เป็นพิษร้ายแรงและยังมีประกายสายฟ้าเส้นเล็กแลบแป๊บๆอยู่ตลอด บาดเจ็บขนาดนี้ทำไมไม่บอกข้า หลัวซิวตำหนิฮวาเฉิงเย่เบาๆ จากนั้นก็หยิบเห็ดลินจือชิ้นเล็กๆออกมาป้อนใส่ปากของนาง หลังจากฮวาเฉิงเย่กินเข้าไปนางก็เริ่มดีขึ้น แต่ก็ดีอยู่ไม่นาน ข้ากินโอสถแก้พิษไปแล้วแต่ไม่ได้ผล นั่นเป็นโอสถที่ดีสุดที่ข้าสามารถปรุงออกมาได้ ในขณะนี้ฮวาเฉิงเย่เองก็เป็นกังวลอย่างมาก นางรู้สึกได้ว่าพิษกำลังแพร่กระจายไปทั่วร่างกาย นางยังไม่อยากตายฮวาเฉิงเย่ถือว่าเป็นนักหลอมโอสถระดับต้นๆในทวีปเฉินหมู่ ขนาดโอสถแก้พิษที่นางปรุงออกมา ยังไม่สามารถแก้พิษได้ เช่นนั้นโอสถของหลัวซิว ก็ต้องไม่สามารถช่วยอะไรนางได้ น่าจะเป็นพิษที่ร้ายแรงที่มีปราณแท้อยู่ด้วย พิษชนิดนี้ สามารถทะลวงปราณแท้ในร่างกายมนุษย์ที่คอยขวางกั้นมาได้ นั่นก็หมายความว่า ไม่ว่าจะมีปราณที่แข็งแกร่งแค่ไหน ก็ต้านทานปราณแท้ที่มีพิษร้ายแรงไม่ได้ ต่อให้ผู้มีฝีมือเก่งกาจหลายคนร่วมกันก็ไม่สามารถขับพิษให้ออกได้ ปายโยพูด พี่สาวของนางเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้พิษ ดังนั้นนางจึงรู้เรื่องนี้จากพี่สาวของนางทำให้นางรู้เรื่องพิษพอสมควร หลัวซิวได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจจนหน้าเสีย ส่วนฮวาเฉิงเย่ก็มองหน้าหลัวซิวด้วยสายตาที่สิ้นหวังฮวาเฉิงเย่รู้ดีว่าพิษในตัวนางร้ายกาจแค่ไหน ไม่ต้องกังวล ยังพอมีอีกวิธีนั่นก็คือการดูดพิษพวกนี้ออกมา จะมีกายาทองปราบมารพิษใดๆไม่สามารถทำอันตรายเจ้าได้ ต่อให้ปราณพิษนี้ก็ไม่มีผลต่อเจ้ารีบลงมือเถอะ สุมเหยา กล่าวมาอย่างร้อนรนเช่นกัน หลัวซิวไม่รอช้าเขารีบดูดพิษจากปากแผลของฮวาเฉิงเย่ เห็นท่าทางของหลัวซิว ทำให้ฮวาเฉิงเย่เดาได้ว่าเขากำลังจะทำอะไรไม่ได้นะ พิษที่ทำให้เจ้าตายได้ และตอนนี้เองฮวาเฉิงเย่ก็รู้สึกได้ว่าเลือดในตัวของนางไหลออกจากร่างกายพิษที่ก่อนหน้านี้ที่แล่นไปตามส่วนต่างๆก็เริ่มจะถอยกลับไปยังปากแผล นางรู้ว่าตอนนี้หลัวซิวกำลังดูดคืนพิษ ในตัวนางทำให้นางรู้สึกเจ็บใจมากกว่าตอนที่นางถูกพิษเสียอีกเจ้าเด็กโง่ เสียงของนางแผ่วเบาพร้อมกับน้ำตาที่ไหลพรั่งพรูออกมาเพราะนางคิดว่าหลัวซิวจะต้องตายแทนนางแน่ๆ พิษขนาดนั้นนางทนไม่ไหว นับประสาอะไรกับหลัวซิวที่มีพลังอ่อนแอ ในขณะนี้หลัวซิวกำลังให้หลงเสวยอี้ใช้จิตหยั่งรู้เข้าไปในร่างกายของฮวาเฉิงเย่เพื่อสำรวจว่าปราณพิษนั้นอยู่ตรงส่วนใดบ้าง ในขณะเดียวกัน ก็ทำให้เลือดที่มีพิษของฮวาเฉิงเย่หยุดอยู่กับที่ทำแบบนี้เขาก็สามารถดูดพิษออกจากร่างกายของฮวาเฉิงเย่อย่างตรงจุด เพื่อดูดซับได้เร็วขึ้นหลัวซิวก็ต้องกลืนเลือดของฮวาเฉิงเย่เข้าไปเพราะมันไม่มีทางอื่นที่ไม่ให้เร็วเท่านี้หากเขาดูดเลือดออกแล้วพ่นทิ้งทีละคำคงไม่ทันกับการแพร่กระจายของปราณพิษ เลือดในร่างกายของฮวาเฉิงเย่ส่วนมากที่มีพิษเมื่อหลัวซิวดูดพิษพวกนี้ออกไปแล้วร่างกายของฮวาเฉิงเย่ก็สามารถสร้างเลือดขึ้นมาใหม่ได้ นางอยู่ในแดนนิพพานความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็วมากดังนั้นหลัวซิวจะไม่กังวลว่าเลือดของนางจะโดนดูดออกมาจนหมดตัว แต่ที่หลัวซิวคาดไม่ถึงก็คือเลือดของฮวาเฉิงเย่นั้นแข็งแกร่งมากอย่างว่านั่นแหละก็นี่มันเลือดของนักยุทธแดนนิพพานเชียวนะ หลังจากที่เขาโดดกลืนเข้าในร่างกายเลือดเหล่านั้นจึงได้หลอมรวมเข้าพลังเลือดของเขา มันไม่น่าเชื่อว่าจะทำให้เลือดของเขาแข็งแกร่งขึ้นมาด้วย ถึงเลือดจะมีพิษแต่ร่างกายของหลัวซิวสามารถต้านทานพิษได้ เมื่อเลือดพิษเข้าสู่ร่างกายจึงหลอมรวมกับเลือดและกระดูกของเขา พิษที่ร้ายแรงถูกนำไปหลอมรวมเป็นพลังงานที่เป็นประโยชน์ต่อการเสริมสร้างร่างกายทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น จากนั้นก็ผ่านการหมุนเวียนกระแสเลือดในตัวด้วยวรยุทธ์ลับ สำหรับหลัวซิวแล้วเลือดพิษเปรียบเสมือนน้ำซุปบำรุงกำลังชั้นดีนี่เอง ดังนั้น ตอนนี้หลัวซิวไม่เพียงแต่จะไม่ได้รับอันตรายจากพิษ แต่ว่ายังได้รับประโยชน์จากมันอีกด้วย เลยทำให้เขาอยากให้ฮวาเจียงเย่ถูกพิษได้มากกว่านี้อีกสักหน่อย เขาจะได้ดูดเลือดพิษที่มีประโยชน์มาอีก แน่นอนว่าความคิดไร้สาระนี้ เขาก็แค่คิดอยู่ในใจของเขาเท่านั้น ถ้าหากเผลอพูดออกมามีหวังคงได้ถูกฮวาเจียงเย่ตบตายไปแน่ ดวงตาคู่งามของฮวาเจียงเย่ส่องประกายอ่อนโยน นางจ้องมองหลัวซิวที่กำลังดูดพิษด้วยความปลื้มปริ่ม แน่นอนว่านางไม่รู้ว่าเมื่อครู่เขาแอบคิดไม่ดีต่อนาง ตอนนี้ในใจของนางเอ่อล้นไปด้วยความซาบซึ้ง แม้ว่านางกับหลัวซิวจะมีการถูกเนื้อต้องตัวกันแต่นางไม่ได้คิดรังเกียจอะไร